สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่าน ผมศาสตราจารย์ดร.เอพลังจิต อาจารย์เอตาทิพย์ สินแสผู้ครอบครูและตั้งศาลท้าวเวสสุวรรณให้กระทรวงกลาโหม ก็กราบสวัสดีคุณพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อเอาชื่อจริงหรือชื่อเล่น
ชื่อเล่นดีกว่าลูกพี่
เรียกหอยครับ
พี่หอย พี่เขามาแล้ว ก็ขออนุญาตลงคลิปในโซเชียลเป็นวิทยาทานนะพี่นะพี่หอยเป็นอะไรมา
ครับผม
ปวดตรงไหน
ชุดปวดตรงหลังมาหลายวันแล้ว
อ๋อโอเค ผมไม่ใช่หมอนะพี่ ผมจะอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้ช่วยฟรีนะพี่นะ
ครับผม ได้ครับ ครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตผมดูข้างหลังนิดนึงนะพี่ โอ้กระดูกหลังเคลื่อน เดี๋ยวผมจะเอา หลวงพ่อกวยเลยนี่ คุณพ่อประหลัดขิกหลวงพ่อกวยวัดโกสิตารามนี่
อืม
ยุคแรกเลยนะก่อนปี 2500 เนี่ยท่านสักยันต์ไว้เต็มเลย
ครับ
ยันตุ๊กตายันอะไรของท่านหมดเลย
อืม
ลงหัวให้นะพี่นะ รูปให้ หลังมันเคลื่อนสองท่อนเนี่ย
อ๋อโห
มันก็ทับขาเรา
อ๋อ
กระดูกทับเส้นน่ะ <laughs> มันก็จะชาขาด้วยไงพี่
ใช่ใช่ ผมว่าเอ๊ะผมปวดมาจะเดือนหนึ่งแล้ว
ก่อนนะพี่นะ
อะไรครับ
อ้าวพี่หอยลองเดินดูกระดูกมันเข้าที่แล้วพี่หอยลองเดินดู
เออแต่ว่ามัน ก็
มันเสกด้วยวิชาอาคมอยากพี่หอยลองเดินดู
ใช่ใช่ คือตอนแรกน่ะมันจังปวดปวดแต่ตอนนี้
ครับ ก้มลงพี่หอยก้มลง เป็นไงหายแล้ว
มันก็ยังเจ็บอยู่นิดหน่อยเท่านั้นเองเออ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 
ไม่เป็นไร มันตรงหมดแล้ว กระดูกมันตรงหมดแล้ว
อ๋อ
พี่หอยลองเดินก้าวยาวดูสิครับก้าวยาว
เดินไกลๆใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับพี่ ไปไหว้พ่อร่ำรวยอีกทีอะพี่ข้างหน้าขอให้ท่านช่วยอีกทีนึง
ได้ครับ
ไปไหว้ก่อน
ลองไหว้ดูพี่ขอให้ท่านช่วยอีกทีนึง
เนาะ ขอโทษนะครับ
ตามโคราชก็ไป
อธิษฐานดูอธิษฐานดูให้ท่านช่วยอีกที
กรุงเทพที่บางปะอินก็ไปรังสิตก็ไป
มันหายเลย
ครับ
อันนี้ก็เก่ง ถ้าว่างก็มาพี่ส่งให้ ไอ้นี่ไปให้แล้ว เป็นอีไลน์อีเฟซอะไรไม่รู้ ครับ
ดีจังเลย เฮ้ย อันนี้ผมไม่ได้อุปทานใช่ไหม
มันต้องรู้สึกได้จริง
ไม่พวกนี้มันใช้วิทยาศาสตร์ได้ไงพี่ถ้ามันหายเจ็บ
ตัวเราถ้าหายมันก็คือเนี่ยครับ
จบแล้ว พวกนี้มันวิทยาศาสตร์อยู่แล้ว
อุ้ย
มันเป็นวิชาอาคม ของผู้ทำเนี่ยก็คือหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค แล้วก็เนี่ยหลวงพ่อปานรุ่นแรกเลยนะเนี่ยขี่หมู แล้วก็ประหลัดคุณพ่อประหลัดขิกหลวงพ่อกลวย <laughs> เรียกคุณพ่อประหลัดขิก
อุ๊ยอาจารย์ครับเดี๋ยวผมเนี่ยนิดนึงอาจารย์กลับกี่โมงครับ
ครับ อยู่ทุกวันพี่
ไม่เดี๋ยวผมจะโทรให้พี่สาวผมมาเลย
ออกมาเลยเดี๋ยวพี่หอย เราบอกพ่อแม่พี่น้องเชิญชวนก่อนว่า เป็นไงพี่0 ถึง 100เนี่ยพี่ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ใช่
เอาจริงๆนะ
จากตอนแรกก่อน
ตอนแรก
คือตอนแรกนะผมอะปวดหลังผมรู้แล้วว่าผมอะ
ประสบการณ์
ผมน่าจะนอนผิดท่าหรือสักอย่างหนึ่งโดยความรู้สึกของผมอะคือ
หน้ากระดูกมันเคลื่อน ครับ
ผมอะเป็นคนชอบนอนที่นอนนุ่มๆแล้วพอผมมาขายของเนี่ยผมไปเช่าโฮสเทลนอนอะไรนอน
อ๋อครับ
แล้วก็เผอิญว่าที่นอนมันแข็ง
อืม
แล้วก็ผมน่าจะนอนผิดท่าอะไรเงี้ยผมก็ปวดมาอยู่หลายวัน
ครับ ครับ
น่าจะเป็นเดือนแล้วล่ะ
ครับ
แต่ มาเมื่อกี้เนี่ยอันนี้ผมพูดขอพูดอย่าหาว่าเงิน
ครับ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 
ผมจะมาร้อง
อ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อ๋อ แต่ว่าอันนี้คือ
เอาตามความจริงเลยพี่
มัน มันไม่มันหายเลยอะเรียกว่าหายเลยดีกว่าเพราะตอนแรกเนี่ยผมก็ยังปวดเอ้ย
อืม อืม
มัน Amazing มากครับ Amazing มากเลย
ก็เราช่วยฟรีไงพี่มันเป็นเราช่วยฟรีมาเป็นเดือนๆแล้วนะที่เนี่ยเรามาทุกวัน
คือ ใช่ครับตอนแรกผมมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ผมว่า ผมยังไม่เคยเจออาจารย์
อ๋อครับครับครับ
แล้วก็เปิดว่าก็ยังไม่ได้ดูอะไร
ครับ
แต่ครั้งเนี้ยถือว่าผมโชคดีมากเลยเดี๋ยวผมก็บอกว่าผมขออนุญาตโทรหาพี่สาว
โอ้รีบโทรเลยพี่ยังอยู่พี่
ที่ ที่พระรามสองให้มาตรงนี้เลย
โทรให้เขารีบมา
ใช่ใช่ใช่
นะครับช่วยเชิญชวนคนพ่อแม่พี่น้องที่ฟีนิกซ์หน่อยพี่ให้มาชั้น
อ่า
M
ต้องบอกก่อนเลยครับนะว่ามาตรงเนี้ยไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไร
เราช่วยฟรี ดูหมอด้วย
นะครับผม
ลงนะหน้าทองให้ด้วย
และ จริงเหรอผม
ทำพิธีให้ด้วย
อุ้ยผมอยากลงน้ำจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวทำให้เดี๋ยว
แล้วก็
เชิญชวนก่อนนะพี่นะ
คือ ผมมาอยู่เนี่ยตั้งแต่วัน น่าจะเดือนหนึ่งละและเนี่ยแหละผมลงมาครั้งแรกก็อย่างที่บอกอยากลองของ
อืม
แล้วก็ได้ดีเลยครับ เอาเป็นว่าใครที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ
อ๋อ ฮะจากพี่หอย
ผมบอกไว้เลยนะ มาเลยครับ ดูฟรีอาจารย์ทำให้เราก็หายจริงๆหายจริงๆถ้าเผื่อไม่ดีจริงเนี่ยผมไม่คงจะเดี๋ยวผมต้องโทรหาพี่สาวผมเพราะว่าตอนเนี้ย
อืมพี่สาวเป็นอะไรเหรอฮะพี่หอย
เขาเหมือนเขาปวดร้าวปวดร้าวปวดร้าวที่ขา
อ๋อเชิญมาได้เลยฮะเชิญมาได้เลย
นะครับคือตอนแรกไปฝังเข็มแล้วก็ดีขึ้นแต่ว่าก็ซื้อยากินก็ดีขึ้นแต่ว่าตอนนี้ผมว่าลองอันเนี้ยดีกว่าลองกันมา
อืม ลองดูมันเป็นวิชาอาคมนะฮะ
ผม มันดีมากดี
มันคือการเสกแวบเดียวใช่ไหม
ผมอยากให้คนที่ได้ดูนะครับ หรือใครมีอาการอะไรเนี่ยมาพบกับอาจารย์เลยดีกว่าครับนะครับตรงนี้
เรายินดีช่วยเต็มที่ช่วยฟรีอยู่แล้ว
ผม อันนี้จากประสบการณ์ตรงเมื่อกี้นี้เลยว่า
ครับ
เต็มร้อยครับ
ครับขอบคุณครับพี่หอยครับ
นะครับผมขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับพี่ครับ
อาจารย์เดี๋ยวผมขอโทษหาพี่สาวเลย
โทรเลยพี่โทรเลยพี่เดี๋ยวผมอยู่
เออ
อาจารย์จะทานข้าวหรืออะไร